สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมช่างเล็กนะครับ
ผมช่างออฟนะครับ
ในวันนี้เราจะมาทำการ calibrate IMU นะครับของตัวโดรน ที ยี่สิบ Pro เนาะทำไมต้อง calibrate นะครับช่างออฟ
อ่าการ calibrate IMU นะครับ เป็นการปรับ balance และสมดุลของตัวเครื่องที่ใช้ในการบินนะครับ เพื่อให้เครื่องมีความเสถียรในการบินมากยิ่งขึ้นครับ
เราต้อง calibrate IMU ตอนเมื่อไหร่ตอนไหนครับช่างออฟ
จริงๆแล้วนะครับ การ calibrate IMU เนี่ยเราควรจะต้องทำอย่างน้อยนะครับ หนึ่ง เดือนต่อ หนึ่ง ครั้ง เพื่อที่จะทำให้เครื่องนะครับเกิดความสมดุลแล้วก็ไม่ทำงานผิดพลาด ถ้ามีเวลาก็ควรที่จะ calibrate ไว้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ calibrate IMU กันเลยนะครับอ่ะเริ่มได้
โอเคสำหรับขั้นตอนการ calibrate IMU นะครับ ขั้นแรกเลยคือเราต้องทำการเปิดตัวโดรนและก็เปิดรีโมทให้ตัวโดรนกับรีโมท connect กันนะครับ จากนั้นเราต้องทำการพับลำนะครับ แล้วก็เก็บใบให้เรียบร้อยไว้แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายจากตัวใบทำการเปิดโดรนเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันเลยครับว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับโอเค ขั้นตอนต่อไปคือการที่เราจะเข้ามาที่หน้าตั้งค่านะครับ ต่อมาเราจะเลือกในหน้าการตั้งค่าการบินอ่า เลือกการตั้งค่าขั้นสูง เลือกการปรับเทียบเข็มทิศและ IMU นะครับ โอเค ทำการปรับเทียบเข็มทิศและ IMU กดเริ่มต้น ทีนี้มันจะขึ้นเป็นท่านะครับ แต่ละท่าเราต้องทำการจัดท่าของโดรนให้เป็นไปตามรูปนะครับ อันนี้คือท่าแรกนะครับ งัดตัวลำขึ้น
ตั้งตั้งสนิทปล่อยมือ
สี่สิบห้า องศา
ถ้าเป็น ที ยี่สิบ พี สามารถตั้งและปล่อยมือได้นะครับ แต่ก็ดูไว้ด้วย
อ่า โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะทำการเปลี่ยนท่านะครับ
อ่ะให้
ท่าต่อไปคือท่านอนครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับปล่อยมือได้อ่าคราวนี้เราก็รอเขา compass ครับ
เรียบร้อยครับ ท่าต่อไปเลยครับ
แนะนำให้เป็นพื้นเรียบนะครับ อ่า ก็ถ้าเป็นโดรนเล็กก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นโดรนใหญ่ก็จะ
โอเคครับ
โอเคครับ นี่คือการ calibrate IMU นะครับ เพียงแค่สามท่าเท่านั้น ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีแน่นอนครับ เรียบร้อยแล้วการ calibrate ของเรา ถ้าสนใจในโดรนเกษตร อยากจะบิน อยากจะทดลองบิน สามารถต่อทางช่อง DJIแฟนธอมโดรนเกษตรได้เลยนะครับ อืมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ